สามชา ได้โหยเรียกร้องมาขนาดนี้ไม่จัดให้ไม่ได้แล้วนะคะกับเพลงนี้โอ้โหบางกอกมาโอ้โหด้วยกันเลยร้องได้ช่วยกันร้องนะ โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา เอ๊ะ ตอนแกบอกเข้ามาบางกอกมองซ้ายขวา ระวังนะอย่าบังกะปิเดี๋ยวคนบางกอกเขาจะตำหนิว่าเรามีสิใจนะ โอ้ยบ้านโกหก ฉันก็เหงื่อตกเฝ้ามองซ้ายขวา ไม่เจอ เลยอ่านกะปิหรือคนบางกอกให้มีสติจะกินกะปิน้ำปลา โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหล ไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา มาบางกอกนี่งงจริงผู้ชายจับมือผู้หญิงได้ผู้หญิงจับมือกับผู้ชายมันช่างไม่อายใจกล้า คนบางกอกนี่งงจริงผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั้นผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้นมันเป็นบ้านฉันฟ้าผ่า โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา ตบมือพร้อมๆกันเลยได้ไหมคะ สุดยอด ขอเสียงหน่อยใครส่งเสียงขอให้ถูกหวยแล้ว ถูกถูกกันทั่วหน้า โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไห ไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา มาบางกอกนี่งงจริงผู้ชายจับมือผู้หญิงได้ผู้หญิงจับมือกับผู้ชายเขาช่างไม่อายใจกล้า คนบางกอกนี่งงจริงผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั้นผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้นถ้าเป็นบ้านฉันฟ้าผ่า โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า รถราเล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายหัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา เออ yeah. โอ้ยขอบคุณค่ะ สนุกสนานมาก ขอบคุณพี่น้องกรมธนารักษ์มากๆนะคะ ให้ทั้ง ความอบอุ่นนะคะแล้วความบันเทิง กับหนิมแล้วก็เพื่อนๆขอบขอบคุณมากๆจริงๆนะคะแล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนพวกเรา เอ เอฟ มาโดยตลอดนะคะ ขอเวลาสีดำอีกเพลง นั่น เดี๋ยวนี้ต้องถามทางทีมงานนะคะไม่รู้ว่ามี backing track หรือเปล่านะคะยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะฝากน้องหนิม เอ เอฟ ห้า ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะเดี๋ยวปีใหม่นี้มีผลงานใหม่ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
มาสี่คนเลยนะครับ